ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งคนวันนี้นะคะจู่ๆเนี่ยก็พูดประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วก็หลายคนก็อาจจะถ้าเป็นรัฐมนตรีเนี่ยก็คงมีการสะดุ้ง
อืมอืม
อุ้ยแบบนี้นะคะ
ใช่เราหรือเปล่า
ใช่คุณจตุพรพรหมพันธ์ค่ะคุณจตุพรพรหมพันธ์วันนี้นะคะ Facebook Live ในรายการประเทศไทยต้องมาก่อนนะคะแล้วก็ชื่อตอนเนี่ยว่ามองทะลุ
ค่ะ
มีบางช่วงบางตอนที่คุณจตุพรเนี่ยได้พูดเอาไว้บอกว่าในเดือนกันยายนนี้นะจะมีรัฐมนตรีอย่างน้อยสามคนอาจถูกปปช.ยื่นคำร้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากมีข้อกล่าวหาอันน่าสงสัยเกี่ยวกับการทำผิดกฎหมายจากกรรมเก่าและเกิดร่องรอยการประพฤติมัวหมองขึ้นใหม่ผสมกันอย่างร้ายแรง
เอาเลือกตั้งแล้วเป็นรัฐบาลทำทันทีไง
ชนิดคาดไม่ถึง อ่ะคุณจตุพรเนี่ยนะคะจะชี้เป้า
ใน
หรือมีอักษรย่อไหม
เนี่ยมันเห็นร่อง
อืม
ลองไปฟังกันค่ะ
นะครับข่าวแว่วๆนะครับไม่ต้องเชื่อมาก อีกสักสองอาทิตย์กว่า
อืม
นะครับ ก็จะเห็น รัฐมนตรีเนี่ยนะครับ อย่างน้อยสามคนเป็นอย่างน้อย
อืม
นะครับสามคนเป็นอย่างน้อย ก็จะถูกเรื่องราว
อืม
นะครับในสาระที่สำคัญ
อืม
และก็หลังจากนั้นไม่กี่วันก็จะต้องถูกยุติการปฏิบัติหน้าที่
อืม
อืม
ไม่ต้องเชื่อนะครับเพราะว่าเพราะถ้าถ้าเชื่อแล้วเดี๋ยวไปวิ่งแล้วผมข้อมูลผิดอีก
ใบ้ได้ไหมคะเป็นป้ายแดงหรือว่าต่อเนื่อง
เอาเถอะนะนะครับ
อืม
เพราะว่านะครับเพราะว่ามันมีเรื่องราว มันมีร่องรอยเดิม
อืม
และก็ร่องรอยใหม่ อย่างที่คาดไม่ถึง
อืม
อ้าวนะแววมาเมื่อกี้บอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อใช่ไหม
ค่ะ
เออ
แต่มีคนสะดุ้ง
เออแล้วคุณพี่
อย่างน้อยเลยนะอย่างน้อยสามคนนะแสดงว่าอาจจะมากกว่าสามนะ
อย่างน้อยสามคนอย่างน้อยใช่คือเขาบอกว่าข่าวนี้นะแววมา
อืม
แล้วบอกว่าอีกสองอีกประมาณสองสัปดาห์รัฐมนตรีในชุดเนี้ยนะคะ อย่างน้อยสามคนจะถูกเรื่องราวในสิ่งสำคัญนะคะเรื่องเก่าแล้วก็มีเรื่องใหม่เข้ามาผสมและหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันจะถูกยื่นให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่โอ้อยากรู้เลยอ่ะไม่มีหินไม่มีอะไรเลยนะอักษรย่ออักษรย่อไม่มีเลยนะคะ
อืม ค่ะ ไม่มีเลยค่ะให้เดากันเองให้หนาวกันไปเองนะคะเออ
เออ นะคะ เราต้องไปถามจิ้งจกที่อยู่แถวๆนั้นนะคะ
ค่ะ แถวคุณจตุพร
นะคะใช่ทีนี้เนี่ยคุณจตุพรยังพูดถึงเรื่องของสถานการณ์การเมืองตอนนี้นะว่ามันเดินไปอย่างรวดเร็วมากดังนั้นอะไรที่รัฐบาลควรทำทันทีก็ต้องรีบทำแล้วก็อีกอย่างรัฐมนตรีอย่าเพิ่งแต่งห้องให้มากโดยรัฐมนตรีบางคนก็รู้เพียงแต่คิดว่าจะรอดหรือไม่แต่บ้านเมืองนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ขอให้โชคดีหากมีการวิ่งเต้นอาจรอดก็ได้ดังนั้นข่าวที่แว่วมาอาจจะคลาดเคลื่อนแต่ว่าประชาชนเนี่ยต้องจับตามองหลายคนก็แต่งห้องแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ก็ต้องเตรียมตัวแหละทำงานแต่บางคนนี่ก็ทำงงทำงานกันแล้วด้วยเยอะแยะมากมาย
มีบางคน แพ้ฝุ่น อืมบางคนแพ้ฝุ่นก็เอาพรมออกอะไรแบบนี้นะคะเอาไปดูเรื่องของบิ๊กทินกันหน่อยคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อเช้านี้ก็มีการไปปาฐกถาที่มหาวิทยาลัยรังสิตมีการพูดถึงเรื่องของการแลกเปลี่ยนในส่วนของเรือดำน้ำกับจีนว่าอาจจะเป็นการเทรดแลกพวกปุ๋ยพวกสินค้าเกษตรเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
อ่า ค่ะ
คุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะที่ไปพูดที่วิทยาลัยนวัตกรรมมหาวิทยาลัยรังสิตมีบางช่วงบางตอนเนี่ยนะคะที่ไปพูดบอกว่ากระทรวงกลาโหมต่อไปนี้จะซื้ออาวุธน้อยลงค่ะส่วนเรื่องแก้ปัญหาเครื่องยนต์เรือดำน้ำที่ถูกตั้งคำถามตั้งแต่มารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอันนี้ย้ำกับทางกองทัพเรือว่าการจัดหาเรือดำน้ำต้องไปคำนึงถึงความจำเป็นซึ่งหากรับไม่ได้กับเครื่องยนต์จีนอันนี้ต้องเจรจาและหาทางออกเช่นจัดหาเรือผิวน้ำแทนหรือยกเลิกสัญญาเปลี่ยนเป็นนำเข้าปุ๋ยจากจีนมาให้เกษตรกรในราคาถูกแทนนะคะคุณสุทินบอกว่าอันนี้เป็นแนวคิดเป็นมุมมองด้านวิชาการที่นักวิชาการเนี่ยเขาใช้ฐานความคิดด้านภูมิรัฐศาสตร์ยังไม่ใช่ข้อสรุปในการแก้ปัญหาเรือดำน้ำแต่จะต้องคุยเพื่อหาทางออกและยกระดับการเจรจาทั้งนี้เห็นว่าการแลกเปลี่ยนสินค้าหรือว่าเปลี่ยนเป็นการจัดหาเรือผิวน้ำน่าจะเป็นอีกทางออกแต่ก็ยอมรับว่าต้องไปดูข้อกฎหมายว่าทำได้หรือเปล่าหากกรณีนี้สามารถพูดคุยเจรจาแลกเปลี่ยนกับทางจีนได้แล้วเกิดว่ามีเงินเหลืออาจจะขอแถมกลับมาเป็นปุ๋ยด้วยกำลังศึกษาอยู่ยังไม่ใช่ข้อสรุปแล้วก็จะนำเสนอแนวคิดนี้กับนายกต่อไปทั้งนี้บอกว่ายังไม่ได้คุยกับกองทัพเรือแต่เชื่อว่าเท่าที่ฟังกองทัพเรือไม่ติดใจแต่รัฐบาลก็จะต้องพิจารณาตัดสินใจในเรื่องนี้อันนี้เรื่องใหญ่นะเรือดำน้ำเพราะมีสัญญาไปแล้วนะคะ
อืม ส่วนอีกหนึ่งรัฐมนตรีนะคะคุณวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะวันนี้เมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็ไปเปิดที่ทำการพรรคชาติไทยสาขา สุพรรณบุรีนะคะคือไปเปิดให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้ามาร่วมแสดงความยินดีในโอกาสที่รับตำแหน่งรัฐมนตรีพม.แล้วก็มีคุณประภัสร์โพธสุธนเลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยนะคะก็
อืม
หลากหลายท่านไปร่วมแสดงความยินดีด้วยบางช่วงบางตอนเนี่ยนะคะคุณวราวุฒิบอกว่าวันนี้กระทรวงพม.ที่มีชื่อวราวุฒิได้ก็เพราะคนชื่อประภัสร์โพธสุธนนี่นะคะ
อืม
แล้วก็บอกว่านอกจาก มีชื่อได้เพราะว่าคุณคุณประภัสร์เนี่ยก็ยังมีพี่น้องชาวสุพรรณด้วยทีนี้นะคะคุณวราวุฒิก็บอกตอนแรกที่มีข่าวว่าจะไปอยู่กระทรวงนั้นกระทรวงนี้หรือแม้กระทั่งกระทรวงพาณิชย์ก็แอบกังวลนะเพราะว่าด้วยความสามารถนั้นยังนึกไม่ออกว่าถ้าอยู่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะมาช่วยพี่น้องประชาชนกว่า แปดแสน ชีวิตในสุพรรณได้อย่างไรอ่ะพอสุดท้ายมาอยู่พม.ดีใจมากเลยเพราะว่า
อืม
อยากทำหลายเรื่อง
ค่ะ
แล้วก็เรื่องแรกที่ดูแลจะดูแลก็คือว่าจะไปดูแลพี่น้องประชาชนตั้งแต่เยาวชนสตรีกลุ่มหลากหลายความเพศผู้สูงอายุคนพิการและกลุ่มชาติพันธุ์เรียกว่าสองกระทรวงที่ผ่านมาก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็มาถึงกระทรวงพม.นี่นะคะ จะดูแลสามารถดูแล สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนแผ่นดินไทย เออเออก็จริงนะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เอาก็จริงไหม
<laughs> เออ
ก็จริงนะเออคุณวรวุฒิก็พูดถูกนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าวันนี้เป็นโอกาสที่พวกเราชาวชาติไทยพัฒนาและชาวสุพรรณจะได้แสดงให้คนไทยทั้งประเทศได้เห็นอีกครั้งว่าคุณสุพันธ์เป็นหัวเรือของกระทรวงที่ดูแลปากท้องของพี่น้องประชาชนและเราจะทำให้กระทรวงนี้มีความแตกต่างอย่างไรคือบางคนบอกว่ากระทรวงทรัพย์มาพมนี่เป็นการลดระดับคุณวราวุฒิบอกไม่ใช่นะผมว่าเป็นการเพิ่มระดับจะทำให้กระทรวงพมขึ้นมาเป็นกระทรวงเกรด เอ และจะทำให้ไม่ใช่เฉพาะแค่คนไทยจะทำให้ต่างประเทศได้รู้จักว่ากระทรวงพมคือหัวใจของคนไทยอย่างไร
อืม
จริงๆทุกกระทรวงเนี่ยนะมีความสำคัญกับพี่น้องประชาชนหมดนะคะเอ่อทีเนี้ยเอ่อในบางช่วงบางตอนคุณวราวุฒินะคะก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยยังไม่ทันไรเลยพี่ก็มีดราม่านะคะเรื่องของเงินอุดหนุนเด็กอะ
อืม
นะคะเขาก็บอกว่าเกิดดราม่าขึ้นมาใครอยู่ในวงการก็ทราบว่าเงินเด็กเล็กหกร้อยบาทจู่ๆก็ไม่ได้ก็ตามมาตอนนี้เดี๋ยวจะออกวันที่สิบแปดกันยายนแล้ววันที่สิบสามกันยายนเนี่ยจะไปเข้าครม.แล้วก็ออกให้ได้ซึ่งมันก็ยืนยันแล้วนะคะว่าที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะที่เหมือนกับว่ามันมีเลื่อนไปก่อนหรืออย่างไรก็ตามอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่แปดกันยายนตอน สามทุ่มสี่สิบสาม เนี่ยกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงพม.ได้ออกมาอัปเดตการจ่ายเงินอุดหนุนบุตรเดือนกันยายนโดยระบุว่าการจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดพม.สามารถจ่ายเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์ภายในวันที่สิบแปดกันยายน
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้นะคะให้คุณเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าที่มีความจำเป็นต้องเลื่อนไปเนี่ยเนื่องจากว่า เดือนกันยายนเนี่ยมีคนลงทะเบียนเป็นจำนวนมากทำให้งบประมาณปีหกหกได้รับการจัดสรรไม่เพียงพอต่อการเบิกจ่ายแล้วทีนี้กระทรวงพม.ก็เลยไปของงบกลางมาประมาณเก้าร้อยกว่าล้านนะคะเพื่อให้เพียงพอกับวงเงินที่จะต้องเบิกใช้จ่ายทั้งหมดที่เป็นจำนวนเงินประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง ล้านบาทเศษทีนี้งบนี้เนี่ยก็พอขอผ่านการอนุมัติจากครม.เรียบร้อยตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมแต่ว่าครม.รักษาการนะคะก็เลยจำเป็นต้องเสนอผ่านเรื่องไปที่กกต.ก่อนเสนอกลับมาที่ครม.อีกครั้งหนึ่งจึงจะสามารถเบิกจ่ายเงินอุดหนุนได้ซึ่งตอนนี้กกต.ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านด้วยมาที่ครม.ชุดใหม่ก็ทำให้เรื่องทั้งหมดเนี่ยอยู่ในวาระการพิจารณาก็เลยทำให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุนบุตรเนี่ยล่าช้าสำหรับกันยายนส่วนเดือนต่อไปก็จะ เป็นปกติแต่ก็ยืนยันนะคะว่าวันที่สิบแปดเนี่ยเงินจะเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์แน่นอน
ค่ะ อืม เอามาดูเรื่อง
เนี่ยนะคะ